ข้าสร้างมาในช่วงที่คุ้มกันหอคอยนางนวล เจ้าคืนให้ข้าเหรอ นี่จะล้อข้าเล่นหรือยังไงเนี่ย
ท่านเป็นคนโปรดของฮองเฮาแต่เรากลับต้องมาห้ำหั่นกันเอง ข้าอยากให้เราสามัคคีกัน และข้าต้องการให้ท่านช่วยเหลือด้วย <laughs> ข้าก็เลยเขียนบทกลอนถึงท่านไว้ที่มุมภาพนี่ไง
สี่จตุรเทพคุ้มธานี ธรรมะยังมีอยู่บนโลก หาที่พักใจคลายโศก พกกระบี่ขัดเกลาชีวิต ข้าตีความหมายไม่ออกเลยเหล่าตี
ค่อยๆคิดไปเถอะ เผื่อว่าหอต้าหลีจะได้อยู่ฝ่ายองครักษ์ทองคอยช่วยท่านในภายภาคหน้า
เจ้าเนี่ยมันช่างแดกดันนักเลิกทำให้ฮองเฮาระแวงได้แล้วทำตัวให้พระองค์โปรดปรานเถอะ
หากว่าฮองเฮาเปลี่ยนพระทัยมาโปรดปรานข้าคนที่จะก่อปัญหาให้ข้าคงไม่ใช่นางหรอกแต่ต้องเป็นท่านแน่ๆ
ไม่มีทางหรอกนะข้าอยากใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างเปิดเผยไม่คิดทำตัวลับๆล่อๆ
เปิดเผยอย่างนั้นเหรอแต่ดูจากชุดที่ท่านใส่อยู่เนี่ยยังหุ้มเกราะอยู่เลยนะ
ย้อนข้าเลย ชุดเกราะของข้าเลยจะเทียบได้กับพลองมังกรในมือของเจ้าเลย
ตอนนี้เราสองคนต่างก็เคว้งคว้างเหมือนกัน ใครจะรู้แล้วว่า ภายหน้าจะพบเจอกับอะไรบ้าง ท่านพี่ร่วมสาบาน โปรดถนอมตัวด้วย
น้องร่วมสาบานข้า เหล่าตี ถนอมตัวด้วย
ซาถู เจ้ารู้สึกบ้างไหมว่าเราถูกจับตามองอยู่
จากใคร ใครมันจะกล้ามาสอดส่องต้าหลีได้
พวกที่คิดจะแย่งพลองไง ครั้งก่อนมันพลาดไปแต่อีกไม่ช้าจะต้องย้อนกลับมาแน่ และจะลงมืออย่างเปิดเผยด้วย
ลงมือยังเปิดเผยเหรอ เหล่าตี ท่านได้พลองมังกรมา ถือเป็นลางดีหรือลางร้ายกันแน่
มาอีกคนแล้ว
จริงด้วยพวกนักเวทมาอีกแล้ว
เออ
รู้ไหมว่าฮองเฮาน่ะทรงโปรดพวกนักเวทมากเห็นเรียกเขาไปตั้งหลายคนนะ
อืม ใครๆก็ฝึกเวทมนต์กันคิดดูเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองไม่ทำมาหากินแล้วนะ
พวกพ่อค้าแม่ขายก็ยอมทิ้งร้านไปฝึกเวทมนต์กันหมดแล้ว
มันก็แน่ละเปิดแสดงเวทมนต์แบบนี้ได้กำไรดีกว่าค้าขายตั้งเยอะ
อ่า อ่า
นี่เท่ากา
สัญลักษณ์ปริศนาปรากฏอีกแล้ว